เพื่อนๆชาววิทยาลัยตาปีนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเที่ยวชมอุทยานแห่งชาติเขาช่องช้างค่ะ นี่ก็คืออนุสาวรีย์สถานบ้านเขาช่องช้างนะคะ เขตงานภาคใต้ตอนบนค่ะ ประจำอยู่ที่อำเภอนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ มาเที่ยวชมกันก่อนเลยนะคะ นี่ก็คือรูปร่างของอนุสาวรีย์ค่ะ แผ่นอนุสาวรีย์นะคะ ได้จารึกไว้ว่าในอ้อมกอดแผ่นดินผืนภูเขาที่ฝังร่ามกลางสำเนาแต่กลางเก่า ดาวร้อยดวงล้วนลับกลับรังนอน จงพักผ่อนเถิดเพื่อนให้เหนื่อยล้า ณที่รวมแหล่งมหาชนาสีณที่รวมผืนแผ่นดินและหินผา ณที่รวมดวงดาวพราวนภาจากศรัทธามวลมหาประชาชน สาวห้าร้อยดวงใจแสนสงบ สละภพสิ้นไปในพงแสงวีรความศักดิ์สารไว้ในใจคนวีรชนของคนกลางประชาไทย นี่ก็คืออนุสาวรีย์สำหรับผู้ที่ได้ล่วงลับไปแล้วนะคะ ในการ กู้ชีพกู้สถาบันของเรากลับคืนมานั่นเองนะคะ จะเห็นได้ว่าร่างอนุสาวรีย์นะคะ จะเป็นรูปกะโหลกและผู้ที่มี เอ่อเคย ฝ่า อุปสรรคในการทำค่ายทหารมานั่นเองนะคะ จะเห็นได้ว่าตั้งแต่วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมีผู้ที่ให้ความรู้กับเราได้นะคะ เกี่ยวกับอนุสาวรีย์บ้านช่องช้างนะคะ เราจะพากันไปชมเลยนะคะ ก็คือคุณพี่สุวัฒน์นั่นเองนะคะ
ปิดก่อนไม่ได้
นี่ค่ะ พี่สุวัฒน์ค่ะ ผู้ที่จะให้ความรู้ของเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่สุวัฒน์
ครับ
วันนี้นะคะหนูได้มาที่นี่ก็คือว่าเอ่ออยากจะทราบประวัติความเป็นมาของอนุสาวรีย์บ้านช่องช้าง
เอ่อ อนุสรณ์สถานอนุสรณ์
อ่าท้องถิ่นได้เลยค่ะภาษาใต้ได้เลยเดี๋ยวหนูจะพูดตาม
ออกภาษาใต้นะ
ได้ค่ะพูดใต้เลย
ก็ก็พูดภาษาใต้นะอนุสรณ์สถานบ้านช่องช้างเป็นเขตทหารของภาคใต้ตอนบน
อืม
ที่รวมกระดูกของสหายในเขตทหารภาคใต้ตอนบน ก็มีมาตั้งแต่จังหวัดชุมพรมา
ค่ะ
ชุมพรระนองพังงาภูเก็ต
ค่ะ
กระบี่ สุราษฎร์
ค่ะ
แล้วก็รวมนครบางส่วน
ค่ะ
เนี่ยก็ ในปีพศสองพัน สองพัน ห้าร้อย
ตั้งแต่
ห้าร้อยสามห้าร้อยสามสิบ
อ๋อแสดงว่า
ห้าร้อยสามสิบครับ
หลายปีแล้ว
ก็ได้รวบรวมกระดูกของสหายแล้วมาสร้าง เก็บไว้ดีนี่เลยสร้างเป็นอนุสรณ์สถานขึ้นมา
อ๋อ อ๋อค่ะ
จะสร้างเป็นกิจกรรมนี้เช่นเป็นภารกิจของ
เป็นภารกิจ
ภารกิจของกองทัพที่เราเคยได้ทำมา สร้างประธานที่ ที่ฝ่ายการศึกการเมืองในการทหาร
อืม
นี่เป็นกอดกิจกรรมตอนการสู้รบในเรื่องของการทหาร
อืม
ในในอีกอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นกิจกรรมของการทำการการสู้รบในการต่างงานการพิษด้วย
นี่คือการสู้รบค่ะ
นี่คือ การสู้รบการโจมตี
ภาพของการทหารการสู้รบการโจมตีค่ายต่างๆ
ขายต่างๆการโจมตีรถโจมตีอะไรต่างๆนี่ปราบโจมตีรถทั้ง
อ๋อ
รถทั้ง รถทั้งจำลอง ที่ทำมา
ค่ะ
นี่เป็น
ซึ่ง
ปราการบันเทิงปราการพิษ
อ๋อพาการบันเทิงคือนี่คือจะแยกกันหมดเลย
อย่างนี้คือภารกิจหลักของกองทัพกองทัพของสุราษฎร์ธานีที่ก่อเกิดขึ้นมาเป็นภารกิจสามประการภารกิจหลักสามประการ
แยกกันไปเลย ค่ะ อ๋อ
เป็นการ รวบรวมมาแล้วก็รวมเป็นรายชื่อตามเขตอันต่างๆรายชื่อทั้งหมด
อ๋อนี่คือนี่คือรายชื่อทั้งหมด ทางเขตที่ว่าตรงนี้
ครับ
แสดงว่าเยอะเหมือนกัน
รายชื่อทั้งหมดห้าร้อยกว่าชีวิตนี่ตามเขตอ่านภาคใต้ตอนบนครับมีเขตของห้าศูนย์แปดของหนึ่งแปดศูนย์ของห้าหนึ่งสี่ของห้าหนึ่งสี่ของของห้าหนึ่งเก้ากับของพนมของสุราษฎร์ของปัตตนของชุมพรพังงาระนอง
ค่ะ ซึ่งเรากิจกรรมของอนุสถานบ้านช่องช้างนี่มีอะไรมาคะที่ว่า สามารถที่จะให้นักท่องเที่ยวนี่เข้ามาเที่ยวมาชมกันได้
ตอนนี้เราทำการท่องเที่ยวโดยชุมชนการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ของบ้านช่องช้างและก็มีภารกิจ ที่ต้องทำการมีบ้านพักโฮมสเตย์นักท่องเที่ยวสามารถจะรับรู้ในเรื่องของการก่อเกิดของ อนุสรณ์สถานเกิดอะไรขึ้นการก่อเกิดของกองทัพสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
ของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเนี่ยมันมันจะก่อก่อเกิดก็ต้องย้อนรอยไปเรื่อยจนถึงการก่อเกิดของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย
ค่ะงั้นวันนี้นุ้ยขอโอกาสเที่ยวชมบ้านพักโฮมสเตย์ได้ไหมคะคุณดวน
ได้เลยได้เลยครับ
โอเคเดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยวชมบ้านพักโฮมสเตย์ของบ้านช่องช้างกันนะคะ
เออ
ก่อนอื่นเรามารู้จักกับกรรมการกันดีกว่า
ครับ
ไปแนะนำ
ครับ
ค่ะนี่นะคะก็คือกรรมการนะคะผู้ทรงเกียรติของเราแล้วก็ให้ความรู้ของเราในวันนี้นะคะเริ่มจากคุณป้าเลยคุณป้าชื่ออะไรคะ
มณีชัยจุมผลค่ะ
คุณป้ารับหน้าที่เป็นอะไรคะ
กรรมการทำกับข้าวค่ะ
อ๋อกรรมการทำกับข้าวแสดงว่าฝีมือคุณป้านี่อร่อยแน่นอนแน่นอน
<laughs> ไม่รู้แต่ว่ากินได้แหละ
อ่า <laughs> แล้วคุณลุงล่ะคะ
เป็นอาหารย้อนยุคด้วย
มีอาหารย้อนยุคด้วยแล้วคุณลุงล่ะคะทำหน้าที่
เป็นโรคโรคประธาน
เป็น อ๋อเป็นรองประธาน
โรคประธานกรรมการ
แสดงวันนี้ อีกท่านหนึ่งอย่าลืมไม่พลาดพลาดไปไม่ได้เหมือนกันคุณลุยชื่ออะไรคะ
ชื่อปัญญาคือครับ
ปัญญาสุริภาเป็นค่ะกรรมการ
ก็ทำเกี่ยวกับบ้านพักโฮมสเตย์
วันนี้คณะเดียวนุ้ยรบกวนคุณลุงกับคุณป้าพานุ้ยไปดูบ้านพักโฮมสเตย์หน่อยนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยบ้านพักโฮมสเตย์ค่ะ
ตรงนี้
รถซาเล้งนะคะ เธอก็มีกระเป๋าฉันก็มีกระเป๋า ขอให้คนเขายืมเธอมา ถึงแล้วนะคะ บ้านพักโฮมสเตย์ค่ะ ตามมาเลย แล้วค่ะป้า นี่นะคะก็คือบ้านของคุณสหัสนะคะ สมบูรณ์นะคะ เป็นเจ้าของบ้านเดี๋ยวเราไปนี่ไงเราที่นึกว่าใคร
วันนี้เลย
หลังหลัง
ขอเที่ยวชมบ้านหน่อยนะคะ
เชิญเลยค่ะ
หลานอ่อนไม่ใช่ลูกอ่อน
บ้านปักโฮมสเตย์ไม่ใช่เหมือนบ้านปักโฮ
บ้านพัก
เป็นบ้านพักโฮมสเตย์การท่องเที่ยวโดยชุมชนกระจายบ้านของชาวบ้าน เป็นบ้านปักจัดระเบียบบ้านให้เป็น รองรับ ก็มาศึกษาวิถีชุมชนในเนี้ย
ค่ะ
ไอ้ประเพณีวัฒนธรรมวัฒนธรรมชุมชน ว่ามีอย่างไรมาศึกษาเนี่ยแล้วก็เชิญเข้า เยี่ยมชมบ้านปักโฮมสเตย์
ขอรบกวนหน่อยนะคะ
ไม่แนะนำคนในบ้านให้รู้จักก่อนเนาะ
บ้านเขามีเล็กอ่อนไหม
อ๋อ มีเด็กอ่อน
อ่า นี่เป็นระเบียบ
ที่กันเด็กที่กันเด็ก
น้องสะอาดไม่คุ้ม
นี่เป็นระเบียบของบ้านปักโฮมสเตย์
อ๋อนี่คือระเบียบการค่ะ
นี่ชื่อบ้านมีระเบียบ
ระเบียบโฮมสเตย์หมู่บ้านประวัติศาสตร์บ้านช่องช้าง เออไหมอะคะต่อปี
ดีมาเพื่อไทยเอง
ก็มาโดยส่วนใหญ่แล้วการเราจัดบ้านรองรับมาให้ด้วยเลยครับต้องเรามีงาน งานลำลึกวีรชนเข้าทุกปีวันที่สิบหกเมษายนจะเป็นงานท่องเที่ยวก็มา ร่วมงานด้วยเดี๋ยวก็มา เยี่ยมชมหมู่บ้านประวัติศาสตร์ด้วย
ค่ะ ก็คือว่าเวลานักท่องเที่ยวมาก็คือจะตรงนี้
อืมก็มีห้องนอนห้องแค่ห้อง
มีห้องนอน
ไอ้ไอ้นอน
ห้องนอนให้นอน นี่แสดงว่า นาอยู่หมาเรียบร้อยมากๆนี่ค่ะ
ห้องนอน
ห้องพักสำหรับนักท่องเที่ยวโฮมสเตย์
เออ
สบายมากๆ
ห้องน้ำห้องครัวห้องรับแขก
สบายมากๆเลยค่ะป้า สะอาดเรียบร้อยหมดเลยเนาะ
ตั้งตัวก็ตั้งตัว
ชาวบ้านเลยนะ ก็ห้องครัวห้องน้ำ
นี่ในห้องเขามี
นี่นี่เป็น ลูกของเจ้าของบ้าน
เข้าเลยในคน
ค่ะ
อันนี้ห้องน้ำอันนี้ห้องนอนห้องนอนห้องสามห้องมีห้าบ้านห้อง
นี่ก็ขวัญ
สังเกตพื้นนะคะเพื่อนๆสะอาดมาก
สะอาดโคตรอ่ะ
สะอาดมาก
แก้มแนบได้เลยอ่ะเลยจัดเป็นจัดเป็นไฟไหม
เรียบร้อยมาก เป็นสัตว์เป็นส่วน
ไฟไม่ต้องเปิดก็ได้จ้า ดูดีมาก
บางทีมันมืด
ก็ก็จัดในก็ก็กันนอนในต้นในก็ควรเลย
ไม่ทราบว่าวันหนึ่งเนี่ยสู้วันละกี่วันนะในชาตินี้
วัน มันก็ว่าธรรมดาทุกวันเลยนะ พูดถึงว่า ไม่จัดเป็นเป็นบ้านปันนี้ก็คือว่าเราไม่อยู่ปันนี้มาตลอด
ถือว่าเป็น วัฒนธรรมของที่บ้านเลยเป็นอะไรที่ต้องทำกันทุกวัน
จ้าจ้า นั่นทำทุกวันอยู่ปันนี้มาตลอด
เราเจ้ากินน้ำก็
ค่ะ ซึ่งก็เวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ย
น้ำเย็น
เอ่อนักท่องเที่ยวสร้างความ เอ่อเหมือนกับว่าทำให้บ้านนี้สกปรกไปไหมหรือว่านักไม่มีเลยแสดงว่านักท่องเที่ยวก็
จ้า
เรียบร้อยชื่นชมที่ว่ามาพักหรือว่าบ้านเรียบร้อยแบบนี้ ซึ่งนักท่องเที่ยวมาบ่อยไหมอะคะ
มามามา
นานๆมาทีนะเป็นช่วงนะคะของบ้าน ว่าสะอาดมากๆเพราะว่าเห็นแล้ว
นี่มาทานเลยนะ
จริงๆเลย ชื่นชมมากๆเลยค่ะว่าสะอาด
น้ำก็ค่ะ
อ่ะขอบคุณนะ ชื่นชมมากเลยว่าสะอาดมีเด็กน้อยมีน้องมีอะไรแบบสะอาด
น้ำก็
มีอะไรอยากจะฝากไว้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปเที่ยวได้ อยากจะฝากอะไรไว้ไหมคะมาพูดได้เลยค่ะ
ไปบ้านไหม
เลย การในแต่ว่า
บ้านเลยเลย
มาตรวจมาดูแลก็ถ้าว่ามีได้ปกครองพื้นก็ก็พูดคุยได้นะตักเตือนได้เลย
บ้านเยอะ
ต้นเนี่ย
จะไม่รู้ทีเร่งเลยเมื่อนี้
เอออยากให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆเนาะจะได้มาเรียนรู้วัฒนธรรมว่าเราอยู่กันมันพืชเศรษฐกิจพอเพียงมันพืชเพราะว่า
จ้า จ้า
โตอย่าลก
เห็นแล้วว่าสามารถจะอยู่กันได้โดยพึ่งพาอาศัยกันได้หมด
ระวังเออ ลูก
นะคะ
โอ้โอ้
ยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับบ้านพักโฮมสเตย์หลังนี้ของพี่สหัสสมบูรณ์นะคะ ที่สามารถที่จะเข้ามาพักแล้วก็มาท่องเที่ยวกันได้มาชื่นชม ชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนนะคะ ว่าเขาอยู่กันยังไงทำไมเขาถึงมีความสุขได้ และความสะอาดเรียบร้อยของที่บ้านเขาเป็นยังไงกัน เขาใช้วิธีอะไรถึงจะอยู่กันได้อย่างมีความสุขค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ
จ้าขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
เออ
อ่าไม่ทราบว่าบ้านเนี่ยค่ะมีนักท่องเที่ยวมาพักมากไหมคะ
มากี่ครั้งแล้วปีนี้
ที่
สี่สาม
เทคโนโลยีนะเทคโนโลยีตัว
ไม่
สามครั้ง
สามหมดเลย
มันเทคโน
อ๋อซึ่งส่วนมากก็จะมาพักเป็นนักท่องเที่ยว
ซึ่งอาจารย์
ของสุราษฎร์หรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติอะไรนี้ไหมคะ
อาจารย์ยังนี่ไม่กิ๊บ นุ้ยไม่ใช่โรงเรียนท่องเที่ยวของสุราษฎร์แต่ถึงก็มีเตียนไอ้ก็ฝรั่งแกว่าเขามาอยู่โรงเรียนนะ
เที่ยว ต่างชาติ อ๋อมีฝรั่งมาพักกันเนาะ
เขามาแบบว่าเขามาสอนโรงเรียน
อ๋อ
นี่ตรงนี้อำเภอ
ซึ่งก็คือเขาจะนอนที่นี่ซึ่งอาหารอะไรก็คือน่าจะประจำหมดเลยใช่ไหม
นี่กำลังเจ้าต้องเป็น
บรรยากาศบายสบายมากเลยค่ะ นะคะเข้าไปชมแล้วเมื่อกี้
ถ้าเขามาถ้าเขามาเป็นพวกเมียเราก็ให้นอนห้องในห้องนอน
ไม่นอนห้องแต่ว่าถ้าเขามาเป็นคณะคือก็จะไม่นอนห้องก็จะนอนลาน
เขาก็นอน นอนนอนลานนอนคุยกันไปนั้นเลยแบบเป็นกันเอง ข้าวก็เขากินได้ก็เขามาช่วยกันทำอะไรแบบนี้อีกินเก่งได้ก็ช่วยทำไป
กินเก่งเลยกันช่วยกัน
กันเองเลย
นี่ของนี่ดินเนี่ย
ที่โฮมสเตย์อยู่ใกล้กับเขาแบบเนี้ยไม่กลัวดินจะสไลด์ลงมาบ้าง
แถวนี้เลยมันเป็นพื้นที่เสี่ยงอยู่แต่ว่าประมาณน้ำฝนมันตกน้อยเลยไม่มีไม่มี
ก็ไม่ต้องกลัวนะคะถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาพักโฮมสเตย์ของบ้านพี่เขาทั้งสามหลังนะคะเพราะว่าแถวนี้นะคะ มันไม่ได้เป็นภูเขาดินเยอะ ใช่ไหมคะ เป็นมันเป็นมันเป็นหินด้วยนะคะ ไม่ต้องเรามีความปลอดภัยเลยค่ะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เขาจะเน้นทางด้านความปลอดภัยใช่ไหม แต่ว่าที่นี่มาที่นี่นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ทั้งด้านทุกทุกสิ่งทุกทุกอย่างมาที่นี่นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ นักท่องเที่ยวทุกคนนะคะ
คุณสมศักดิ์สุวรรณมณีเป็นคณะกรรมการการท่องเที่ยวฝ่ายประชาสัมพันธ์และเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สวย คนนี้เป็น ผู้นำอชของในหมู่บ้าน
ก็ทำจากต้นกับไม่
คุณนิพนธ์นุ่นทิพย์
ต้นกับ
คุณนิพนธ์นุ่นทิพย์ อีกคนเป็นประธานชมรมผู้สูงอายุนาย เอกอักษรทอง ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ทำวัดบางโพ
คืออะไรอะคะ
เป็นเหรียญระฆังกระจาด
โกติสิ้นนะลุงนะ
จาน เอาไปใช้ทำอะไร
เออทำเวลาก็ไปยอรับตายายกันเทศ
เอาเป็นส่วนหนึ่งในประเพณีที่หัว
ประเพณีคนภาคใต้ทางใต้นี่ประเพณีใต้นี่ก็ไม่ก็ทำจาดก็ทำกระจาด
ซึ่งมันมันเอ่อแอนซึ่งอะไรแสดงซึ่งอะไรจานนั่นแหละในประเพณีโบราณ เป็นการทำความเคารพ
ไม่จานนี่เขาเขาใส่อะไรข้างใน
เออใช่
พ่อ
เป็นสัญลักษณ์ของอะไรอะสัญลักษณ์
รับใช่ไหม
อ๋อเหมือนกับ
อ๋อสำ
ลาลาก็รับตายายแต่พวกตายายคือจะไปช่วงก็คือเอาห้าคนไป
กายกายกับพี่ตรงตรงกันนั่นนะ
ซึ่งนี่เวลาที่มานี่มันจะช่วย
ก็จะตามตัวนี้นะแต่นี้ไม่
เออเปรตแต่ว่าบ้านเลยพี่ตรงตรง
กันไกลๆนี่แหละ
มีรถแห่มีรถแห่ ซึ่งพอเวลาเฮ้พี่ตรงตรงซึ่งตรงเฮ่จานนี่ไปกันเลยนะ